การร่วมกันในเรื่องของการที่จะป้องกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้พ่อแม่พี่น้องหลายท่านบอกว่ารู้แล้วเรื่องนี้นะครับถึงรู้แล้วยังไงเราก็ต้องรณรงค์ช่วยกันนะครับเพราะว่าเชื้อมันมีการพัฒนานะครับสถานการณ์ของโรคก็มีการระบาดไปเรื่อยๆนะครับวันนี้หัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชนนะครับของกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในวันนี้ก็เลยจัดชุดทีมประชาสัมพันธ์หรือทีมวิทยากรขุนด่านลงมาพบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับขออนุญาตเชิญหัวหน้าครับพี่พันเอกหญิงเกษมศรีวิลาวันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชาวชุมชน เขาคูบานะคะวันนี้ทาง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีนะคะหรือตัวย่อเขาเรียกว่ากอรมนนะคะก็มีความยินดีนะคะดิฉันพันเอกหญิงเกษมศรีวิราวัลนะคะหัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชนนะคะกรมนเราทำงานที่ศูนย์ราชการตรงนี้ใกล้ๆนะคะก็ยินดีที่ได้มาลงพื้นที่ในวันนี้นะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะเราก็เลย อยากจะลงมาประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่นี้นะคะได้มีความตื่นตัวตระหนักในการป้องกันโรคโควิดนะคะมีการสวมแมสเว้นระยะห่างล้างมืออะไรประมาณอย่างนี้นะคะเราก็เลยอยากจะมาร่วมกับทางสถานีนี้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะศูนย์บริการชุมชนเนาะค่ะให้ความรู้ให้ความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านในถิ่นชุมชนเขาคูบานี้ได้ตระหนักถึงในการป้องกันตัวในการลงทะเบียนฉีดวัคซีนสัมพันธ์ในวันนี้ด้วยนะคะค่ะก็เดี๋ยวขอโยนไมค์ให้พิธีกรรูปหล่อของเราเลยนะคะ
ครับผม ตามที่กระแสข่าวตอนแรกผมเองเป็นอาหารก็ยังกลัวๆนะน้องแนนใช่ไหมฮะเอ๊ะฉีดแล้วจะเป็นยังไงท่านนายกบอกว่าวัคซีนมาแล้วเราก็ดีใจแต่พอเจอปัญหาเข้าไปมีการโพสต์ข่าวเยอะแยะมากมายตกใจครับค่อนข้างกลัวแต่ผมอยากจะบอกแบบนี้ว่า วัคซีนใดที่มาถึงก่อนเราได้มีสิทธิ์ฉีดก่อนนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราตอนนี้เพราะว่า โรคที่มันเกิดขึ้นมันเป็นใหม่ล่าสุดเลยแล้วทีนี้เรารอกันไม่ได้แล้วครับที่จะวิจัยพัฒนาเพื่อให้เอ๊ะมันเกิดผลกระทบไหมนู่นนี่จริงๆแล้ววัคซีนทุกชนิดเวลาฉีดมีผลกระทบต่อเราหมดครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีภูมิคุ้มกันที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอบอกว่าเกิดผลกับเราน้อยมากเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านลงทะเบียนแล้วก็ฉีดอย่างสบายใจผมเองก็จะฉีดเร็วๆนี้เลยนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดเลยน้องแนนฉีดหรือยัง
ยังไม่ได้ฉีดใช่ไหมคะก็อยากจะแจ้งว่าแดงก็เป็นคนหนึ่งที่ลงทะเบียนฉีดแล้วเพราะว่าอย่างที่พี่สัมพันธ์ได้แจ้งไปนะคะวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือการที่เราได้รับวัคซีนเร็วที่สุดนั่นเองนะคะฉะนั้นท่านที่บอกว่ายังกังวลใจหรือว่าจะฉีดดีไม่ฉีดดีนะคะอันนี้ต้องบอกว่าคุณแม่ขอยกตัวอย่างคุณแม่ป่วยเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลแล้วก็โรคไตอ่อนๆแต่คุณแม่ฉีดแล้วหลายคนบอกว่าอายุเยอะคุณแม่หนู65ขอยกตัวอย่างที่ใกล้เลยเพราะว่า พี่ป้านะอาทุกท่านอาจจะกังวลใจ คุณแม่ฉีดแล้วไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ บอกเลยนะคะว่าไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ ฉีดที่โรงพยาบาลสระบุรีนะคะ ลงทะเบียนตามคิวเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่เป็น ผู้ป่วย7กลุ่มโรคเสี่ยงนะคะ ฉะนั้นพี่ๆที่อยู่ในพื้นที่นี้ลังเลว่าจะลงทะเบียนดีไหมหรือว่ายังไม่ลงทะเบียน บอกว่าลงทะเบียนเถอะค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้เป็นการต่อสู้กับโรคเบื้องต้นได้ด้วยค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็คือถามว่าฉีดแล้วสามโรคอะไรหรือเปล่าต้องการที่มีสเปรย์แอลกอฮอล์นี้
ถูกต้อง มีสเปรย์แอลกอฮอล์สามารถช่วยได้ แล้วก็สิ่งที่พกอีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญค่ะ
รักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีนะครับด้วยความรักและความห่วงใยจากท่านพันเอกชนมาพรที่บานชนท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีนะครับที่มีความห่วงใยพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีโดยเฉพาะชุมชนของครูบาวันนี้เรามารณรงค์สร้างการรับรู้ตระหนักแต่ไม่ตระหนัก